ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อาการเจ็บป่วยรักษาไม่หาย อาการไม่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้นั้นมีความเชื่อต่างๆนานาที่มีความแตกต่างกันออกไป สิ่งหนึ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ คือเรื่องของโรคเวรโรคกรรม เป็นโรคหนึ่งที่รักษาไม่หาย เรื่องนี้เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีต วันนี้เราได้นำบทสวดคาถาดีๆ มาฝากทุกๆคนกัน สามารถที่จะสวดคาถานี้เพื่อรักษาโรคเวรโรคกรรมได้ เป็นคาถาฉบับหลวงปู่เทวดาเดินดิน คาถานี้เป็นคาถาที่อยู่ในหนังสือสวดมนต์ของหลวงปู่ โดยที่มอบไว้ให้เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2543 ที่บ้านตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และหลวงปู่นั้นก็ได้มาขออยู่ด้วยที่บ้านหลังนี้ เพื่อที่จะหายจากอาการป่วย รับตัวข้าพเจ้าเองนั้นก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าคาถาดังกล่าวนั้นมันหมายความว่าอย่างไร และเมื่อหลวงปู่นั้นได้ละสังขาร คงจะเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญาของข้าพเจ้าเอง ที่ขาดความพิจารณาที่ไม่มีความคิด และไม่ได้ท่องคาถาดังกล่าว เพื่อถวายหลวงปู่ จนกระทั่งวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าเห็นหนังสือเล่มดังกล่าวแล้ว รู้สึกเวทนาตัวเองยิ่งนัก และก็คือคาถาต่ออายุของหลวงปู่สวง โดยมีคาถาดังนี้ พระคาถาต่ออายุหลวงปู่สวง อิติปิโสภควา พระอาทิตย์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระจันเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระอังคารเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระพฤหัสเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเสาเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา พระเกศเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควา วิชาจารณสัมปันโน อิติปิโสภควา สุขโต อิติปิโสภควา โลกวิทู อิติปิโสภควา อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควา สัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควา ภควา ภควาติ หลวงปู่สวงท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความศรัทธาเป็นอย่างมากกับชาวอีสาน และเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านก็จะเงียบสงบ พูดน้อย รักความสันโดษ จึงไม่ค่อยมีใครรู้ถึงความเป็นมาสักเท่าไหร่ แต่ชาวบ้านนั้นจะรู้จักท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักบวชของเชื้อสายชาวเขมร ที่ธุดงค์มาตามเทือกเขาพนมดงรัก ข้ามไปมาอยู่สองประเทศ ถ้าหากท่านได้พบชาวบ้าน ท่านก็มักจะพูดให้มีสุขสบาย ข้าวดีน้ำดี อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยความพอเพียง ตลอดเวลาที่ท่านนั้นได้จำส่งที่สำนักแห่งหมู่บ้านไพรบึงน้อย หรือวัดไพรพัฒนา กับกระท่อมหลังเล็กๆทั่วไป ตามหัวไร่ปลายนา และก็ได้อยู่เพียงแค่มีแผ่นไม้กระดานไม้ปูนอน และส่วนใหญ่ท่านนั้นก็มักจะชอบเข้าป่ามากกว่า จนกระทั่งเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2543 ก็ได้มีอาการที่เป็นอาพาธ ศิษยานุศิษย์นั้นได้นำส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ หลวงปู่ก็ได้ละสังขารก่อนถึงจุดหมาย และท่านก็ยังเป็นอริยสงฆ์ที่มีพลังบารมีอย่างมาก สำแดงตนในอิทธิปาฏิหาริย์ และก็ได้มีบางคนนั้นได้สัมผัสในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านมาแล้วท่านนั้นก็ยังได้ออกวัตถุมงคลด้วยกันหลายรุ่น หากใครนำคาถาเหล่านี้ลองไปสวดดูก็ไม่เสียหายอะไร แต่การเจ็บป่วยนั้นไม่ใช่เพียงว่าให้คุณมาท่องคาถาเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคุณต้องไปหาหมอเสียก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ไปหาหมอเลย แต่ว่าท่องคาถาอย่างเดียวนั้นก็อาจจะไม่หายก็ได้ ต้องรักษาโดยการใช้วิทยาศาสตร์เสียก่อนแต่ถ้ามันไม่หายจริงๆ ก็มาท่องคาถานี้ดูค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า ต่อให้ตักบาตรจนขันหินทะลุ ยังไม่ได้บุญเท่ากับการเจริญภาวนา แค่ช้างกระดิกหู ดังนั้นเรื่องของการเจริญภาวนาจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่อาจจะเป็นเรื่องยากของคนธรรมดา และที่มีกรรมหนักคอยติดตามอยู่ การสวดมนต์และการเจริญภาวนา หลักในการสร้างบุญบารมี คือทาน ศีล ภาวนา บันได3ขั้นแห่งบุญนี้สามารถช่วยลดกรรมได้ แต่สิ่งที่ช่วยในการลดกรรมอีกวิธีที่เห็นผลมากที่สุด คือการทำสมาธิ เจริญภาวนา และขออโหสิกรรม กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง แต่ต้องมีจิตที่มีพลังบุญ ซึ่งการสวดมนต์ก็คือหนึ่งในอุบายที่จะรวมจิตให้มีสมาธิ รวมบุญเพื่อนำไปสู่การเจริญภาวนาชั้นสูงขึ้นไป จึงขอกล่าวรวมกันไว้ หลายคนสงสัยทำไมต้องเป็นการเจริญภาวนา เพราะในการสร้างบุญทั้ง3ขั้นบันไดนี้ ทานให้ผลบุญไม่เท่าศีล ทานนั้นสอนให้รู้จักการลด ละโลภ ลดความเห็นแก่ตัว ศีลช่วยให้เราไม่ทำชั่ว ไม่สร้างกรรมไม่ดี ไม่เบียดเบียนใครในทุกด้าน ขอแนะนำว่าท่านที่จะทำสมาธิเจริญภาวนาชั้นสูงนั้น ต้องไปหาครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยฝึกให้ เพราะจะเป็นการดีที่สุดและถูกต้องที่สุด ยิ่งทำสมาธิต่อไปไม่ว่าจะกี่นาที และอุทิศบุญจากการนั่งสมาธินั้นไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร เขาจะพอใจมาก และคนที่สวดมนต์และทำสมาธิมานาน หรือในระยะหนึ่ง จะรู้ดีว่าในบางครั้ง เมื่อเริ่มสวดมนต์นั้นจะมีความรู้สึกสุขใจ ปิติยินดี บางคนรู้สึกถึงสิ่งเร้นลับ สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง มาร่วมยินดีในการสวดมนต์ด้วย ซึ่งพอจะยืนยันได้ว่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ทั้งพรหมเทพเทวดา และสรรพวิญญาณทั้งหลาย เข้าร่วมอนุโมทนาด้วยแน่นอน หลังจากการสวดทุกครั้ง ควรทำสมาธิเจริญภาวนาต่อไปทุกครั้ง ครูบาอาจารย์หลายท่านได้ใช้การสมาธิและการเจริญภาวนา หรือการวิปัสสนากรรมฐานในการรักษาโรคมามากมาย ทั้งหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน หลายโรคไม่รู้สาเหตุที่มาที่ไป ทำให้เกิดโรคที่ถูกเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม ทั้งอาการปวดศีรษะเรื้อรังจากความเครียด ปวดศีรษะไมเกรน เวียนศีรษะ นอนฝันตื่นแล้วอ่อนเพลีย ปวดตึงกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อหลังและเอว กระดูกทับเส้นประสาทที่คอ หรือเอว ปวดตามข้อต่างๆ ใจสั่นหายใจไม่อิ่ม โรคกระเพาะ อาหาร ระบบย่อยอาหารผิดปกติ อาการภูมิแพ้ต่างๆ สำหรับในกรรมที่หนักนั้นที่ส่งผลให้เป็นโรคร้าย เช่น มะเร็ง อัมพาต หรือที่หนักนั้นต้องร่วมกับการทำบุญอย่างอื่นด้วย ถึงจะได้ผลเร็ว ซึ่งต้องครบทั้ง3ขั้นบันได คือทาน ศีล ภาวนา ไปพร้อมกัน ที่ต้องหมั่นทำทาน อาจเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขายังมีจริต มีความต้องการเหมือนกับตอนที่มีชีวิตอยู่ ยังอยากได้ข้าวปลาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค หนังสือธรรมะที่ช่วยให้เขาเป็นสุขได้ ก็ควรจะทำเป็นสังฆทานถวายพระสงฆ์ ด้วยอาหารคาวหวาน ผ้าไตรจีวร ซึ่งแทนเครื่องนุ่งห่ม น้ำสะอาด หนังสือธรรมะ และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น ควรถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนป่วย ขนาดหน้าตัก 9 นิ้วขึ้นไป ที่แนะนำนี้ขอให้คำนึงถึงฐานะความเหมาะสมด้วย ว่าเราพร้อมในเรื่องเงินทองหรือไม่ ถ้ายังไม่พร้อม ขอให้ทำบุญเท่าที่เราทำได้ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเป็นอันขาด หรือต้องไปเบียดเบียนคนอื่น เพราะนอกจากจะไม่ได้บุญแล้ว ยังได้บาปและกรรมมาซ้ำเติมตัวเองด้วย ที่ต้องหมั่นทำศีลนั้น เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาอยากเห็นเรานั้นกลับตัวกลับใจจริง และสำนึกได้แล้ว การที่เรามีศีลจะทำให้บุญเรามากขึ้น เมื่อส่งไปให้เขาจะทำให้เขามีความสุขได้มากขึ้นกว่าทาน เพราะบุญนั้นมากขึ้นตามลำดับ ที่ต้องหมั่นเจริญภาวนานั้น เพราะนอกจากช่วยตัวเราเองในการบรรเทาโรคร้ายแล้ว บุญที่ได้จากการเจริญภาวนานั้น บริสุทธิ์และละเอียด เมื่อเราอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวรจะช่วยให้เขาเป็นสุขมากล้นทวีคูณ จนอาจทำให้เขาปรับภพภูมิไปอยู่ในภพที่ดีกว่า เป็นสุขมากกว่า และเลิกจองเวรเราได้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรื่องราวดีๆแบบนี้นำมาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ